ที่เป็นเจจิดังทางสารคามเคยอยู่ด้วยกันหุวงตาเป็นเจ้าวาดเคยกราบโยมด้วยกันกราบไอ้ป้อมก็อาจารย์นี่แหละบอกว่าอย่าไปเรียกไอ้ป้อมนะมันจะบาปต้องเรียกท่านป้อมกูก็ท่านป้อมไม่รู้โยมท่านป้อมนี่เป็นโยม ไปนั่งฟังธรรมทัดป้อมเนี่ยอยู่เป็นเดือนพระในป่าเนี่เขานำมารวมกันหมดสมัยนั้นอโอ้ยป้อมมันเทศเนี่ยอัศจรรย์พันลึกมากแล้วเราคิดอะไรเนี่ยมันรู้หมดขยับตัวย,ยังไม่ได้แทบขี้แจกมันดักหมดเข้าใจไหมนะ มันถึงมีเกี่ยวพันไปนสิงคูบาอาจารย์หลายองคอ์เพราะว่าจะเอาไปให้คูบาอาจารย์รับรองนะทีนี้กูเนีเป็นคนหารถไปรถเก่ากูไม่อยากให้ให้นั่งเพราะว่าพระอรหันเขาว่ามันเป็นพระอรหันแล้วเป็นโยมนะกูเป็นพระกู <c oughs> <c oughs> ก็ไม่อยากให้พระอรหันนั่งรถเก่า กูก็อยากหารถใหม่ๆแล้วเมื่อก่อนมีน้องสาวมันออกรถใหม่สี่ประตูสมัยนั้นฟอนเชียออกใหม่ๆสันโอคูป้ายแดงกูก็เลยไปหาเขาให้รถมึงสองมาไม่เอากูอยากให้มึงได้บุญพระอรหันต์ได้นั่งนะกูต้องเอาคันป้ายแดงเนี่ยลุงพี่บ้าไปแล้วเหรอมันวามันห่วงรถเอาไปมาไม่ให้สักสองคัน เอาไปมาก็เลยได้ใช้รถไอ้อนิสสันคูเป้เก่าๆเขาเอามาสวายัยอี่าี้ก็ทำไงอ่ะก็ไปกันพระอราหันต์เป็นคนขับท่านป้อมกูก็นั่งกับอาจารย์จุดเทพข้างหลังอาจารย์สมัยก็นั่งหน้าอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหม เวลาสมาธิมันมันเข้าสมาธิตอนขับรถวางพวกอะไรเลยโอ้ตื่นเต้นมากจริงจริงัวโนอัว่แตกันหมดเลยใช่ไปหาหมดเลยตอนนั้นว่าจะไปหาหลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัวก็หลวงตาบรรจาดท่านก็กำลังทำพระป่าช่วยชาติใหม่ใหม่ ท่านก็ไม่อยู่วัดที่ก็ต้องตีกลับมาหาวงปู่สมัยอยู่สว่างแดนดินมาหลวงปู่สมัยลวงปู่สมัยเ,เกี่ยวเขียวจะมาก็เล่าจากนิทานให้ฟังก็กลับา้าคันเกเสียงลวงปู่แสงนั่นแหละมันถึงมีเรื่องถึงลุงปู่แสงลวงปู่แสงอยู่วัดไก่คำอำนาจน่ะมึงคิดดูสิจากอุดอรมาอำนาจจากสกลมาอำนาจโอ้โหคนขับรถก็พระอรหันต์ วันดีคืนดีเหยียบคันเร่งปล่อยพวงมาลัยเอาฮะล้วรถมันไม่วิ่งตามทงโค้งแล้วมันก็วิ่งลงไปอะ่ะ <c oughs> นี่แล้วรถมันเก่ามันรถต่ำไงรถเล็กๆอะ่ะนิสันกูเป้นิสันซันนี่ยฮะ,ะมันก็ไปคาอยู่ตามคนาหัวโนกันหมดแหละ ก็ไปถึงนะนนว่าถึงหลวงู่แสงหลวงู่แสงเท่เรื่องรูปวัวสี่เหลายังไม่ได้เข้าวัดเลยไอ้ป้อมหายหาย,หายจากความเป็นอรหรัน์รามอะไรก็ไม่รู้สิเนี้ยขาดทุนน่ารู้เลยกูเนี่ยพูดถึงเรื่องเรื่องเก่าๆโอ้มันไม่จะหลกนะคนนี้นั่งในรถอะ รถมันวิ่ง60-70มัน็ดสิบแปดสิอย่างเงี้ยมันวางพรมอะไรอะ่ะ<า>มันบอกสมาชิหรอกแล้วทีนก็เหยียบคันเร่งอยู่ะโอายมีอ,แบบแบอะไรแปลกๆกนักภาวนะนาเนี่ยเนาะเขาก็มาถานต้องบ้าต้องเลยว่าเลยใจยเห็นไหม